สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องนาคินจะมารีวิวกับบ้านกับของนาคินครับ
ของใครครับ
ของคินกับของเคิร์นะครับ
ทำยังไงมันเล่นยังไงลูก
มันไม่เสีย
สวัสดีครับหนุ่มน้อย
นี่มันเสียง
ภูมิน
ตีตีตีอัพวิวดังแรงอยู่ครับ อุ้ย นี่มันหายไปแล้วครับ ต่อไปเป็นคอม
คอมใครครับ
คิงกับราเวน
อย่าไปดึงออกนะลูก มันยังใช้ได้อยู่เหมือนกัน ให้เล่น ยังใช้ได้อยู่แก้ขัดได้เวลามันเสียอย่าดึงลูกอย่าดึง ให้คอเล่นเฉยๆให้ทีมเล่น
พ่อจ๋าพี่จ๋าจะเอาไหมเฮ้ยพ่อมิน
ไหนสวัสดีครับใหม่สิ
สวัสดีครับน้องนาคินอยู่นะ
ทำดีๆมือทำสวยๆลูกยกมือไหว้สวยๆทำยังไง
สวัสดีครับน้องนาคินเป็นลูกหมูครับ
<laughs> พ่อชื่ออะไรครับ
เป็นลูกหมูเหมือนกันครับ
<laughs> เลย
พ่อกับแม่ได้ซื้อนมไปให้ผมกินครับ
อ๋อพ่อกับแม่ซื้อนมให้ผมกินครับ
รถกับแม่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แม่น้อง
นาเคนเปิดโรงเรียนวันไหนลูกวันที่เท่าไหร่วันที่8
วันที่8ครับ
พูดดีๆลูกพูดดีๆงั้นแม่ปิดกล้องนะแม่ไม่ให้รีวิวนะ
สวัสดีครับติ๊กเกอร์ของผมเป็นติ๊กเกอร์ครับ
<laughs> แล้วหือ
อันนี้เราจะมารีวิว
พรุ่งนี้ผมจะไปถ่ายรูปครับ
ผมจะมีครับ
ซื้อชุดอุปกรณ์โรงเรียนครับผม
นี่ครับผมเป็นทหารครับ
<laughs> ไหนรถเล่นยังไง
ฟังไหมนก อยากจะ
อย่าออกไปข้างนอกลูก
ไปก็ไป หูแต่แล้ว ตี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  อยากจะตัวมาอยากเขาจะดูไปเอง โอ้ยผู้มิน ผู้มินเอาออกไปเห็นยัง แม่ดอกอันนี้มันคืออันนี้ไม่รู้ผู้มินดึงไป
ผู้มินดึงออกนะใส่แม่เบิ่งดู แป้นพิมพ์คอมตัวเนี่ยลูกของอีจ๋า
ไหนยัง
ใส่แล้วได้แล้ว
มันออกได้ไหม
เอาออกได้ลูก จะไปดึงออกไหม
ผมวิ่งก็ต้องเล่น นี่ครับนี่ครับเขา แล้วข้างหลังมันจะเป็นอัน นี่ครับนี่ครับ ได้ครับ นี่ วันนี้เราจะมาทำงานกันนะครับ
ทำงานอะไรครับ
ทำงานนะครับครับ
ทำงานคอมครับโอเคครับ เขาใช้ยังไงครับ
ไป ข้างหลังมันจะมีโรงครับ เดี๋ยวเขาคนติดไว้นะครับ
ช่างซ่อมเหรอครับ
ช่างครับ
ซ่อมให้พังใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
<laughs>
นี่ครับเปิดมาเลยจะโตมัดเลยครับนี่ครับ เปิดได้ ตอนนี้คือเอาไว้
ภูมินมาพี่แล้วลูกมา
หน้าเขาไว้ใช้อะไรเนี่ย
เขาเอาไว้ใช้ที่เสียบลูก เสียบสาย
เสียบสายอะไร
เสียบสายต่อกับคอมลูก คอมพิวเตอร์
นี่นกเป็นคนรุ่นใหม่นะลูก
เอามันคือเสียบไม่ได้นะไม่นก
รับรองว่าได้ข้อมูลดีแน่นอน
อะไรลูก
มันคือเสียบไม่ได้อะ
เสียบได้มันต้องเสียบใส่คอมลูก
เนี่ยไง
หืม
มันเสียบไม่ได้
มันต้องไปเสียบใส่คอมลูกมันบ่แม่นเสียบใส่ตัวนี้
มันจะเคยครับ จริงเขาติดไว้นะครับ อันนี้คืออะไร
ไหน
อันนี้คือไว้ใช้อะไร
โอ้ โอ้ยอ้ายเอาลูกเนี่ยล่มใส่อันนั้นนั่นน่ะหนาใส่อันนั้นน่ะ เนาะนั่งไปนั่งมาล่มหนาคุบใส่นั่นน่ะแอร์เจ้านั่นเอาติดกำแพงเลย แอร์เคลื่อนที่นั่นน่ะ
เป็นอย่างลูกอ่ะ
ไม่นกอันนี้ไม่ใช่อะไร
โอ้ลมเย็นแต่ว่า
อันนี้ ไม่ใช่อะไร
เอาไว้ตั้งเฉยๆลูกไม่มีอะไรหรอก โอ้ยสั่งนะคิดบอกไทยน้ำแม่ว่ะ
นี่ไปเสียบแล้วกันนะครับ
สวัสดีค่ะคุณยายออนนิพา
เสียบ
ของเล่นหลายจังยายเล่นน้ำเน่ ยายบอกว่าเล่นน้ำแน่นะคิน
นี่เสียบแล้วร้อยนะครับ
ไปเสียใส่ประตูให้จัง ของเล่นนะคินเยอะมาก
เป็น
เขาเห็นงานคอมพิวเตอร์เห็นงานคอมพิวเตอร์ เห็นอย่างสั่น ไหนแล้วมาท่องกอไก่ถึงฮอละฮูกกันดีกว่า
ก็เอ้ยกอไก่ขอไข่อยู่ในกางเกงขอคนทองแทงในกางเกงขอคน
<laughs> บอกไปแล้ว
ก็เอ้ยเออ
จะเข้าโรงเรียนแล้วท่องยังไม่ได้เลยนะท่องให้ได้ก่อน กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าเร็ว
คู่ค
ขอขวดไปใส่ขอขวดไปใส่ลูกขอขวดไปใส่
อยากให้ฉันเป็นโตมัด โตมัด ฟาซีสกอยากจะโตมัด อยาก จะโตมัด คุณมิน
เจ็บดัก เจ็บดากปะ
ยัง
สวัสดีคุณอาอัม แบ่งมาให้อาร์ตเล่นน้ำแน่นะคิน <laughs> อาร์ตหมดไวเล่นแล้วอาร์ต <laughs> หมดไวเล่นแล้วครับ <laughs> เล่นรถวิบาก บุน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 
อันนี้กับรถนะครับคือการได้เป็นรถใหญ่ครับ
อ๋อเป็นรถใหญ่ครับรถใหญ่ครับรถใหญ่ครับโอ้โหรถคันใหญ่มากเลยครับ สวัสดีครับเร็วทำไงลูกสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวยๆลูกสวยๆสวัสดีครับสวย
อุ้ยจระเข้มาแล้ว
ๆไหนจระเข้อยู่ไหน ไปขดออกมาแล้ว โอ้กัดขาแม่ กัดนักคินเนี่ยกัดแขนนักคินเลยกัดแขนนักคิน ว้าย
ในน้ำฉันจะกัดเธอ
ฉันจะกัดเธอนั่นแหละฉันจะกัดเธอ
เอามือเข้ามา
ว้ายมันงับแขนงับขางับแขน
อย่าเอามา
เออเจ็บแม่เจ็บแม่เจ็บแม่เจ็บ
จระเข้
จระเข้ สวัสดีครับเร็วสวัสดีครับก่อน ถ้าไม่สวัสดีครับแม่ไม่คุยด้วย เออเริ่มตีกันแล้วมันเรียนน้ำกัน